การตื่นรู้คือเข็มทิศนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว
รู้สึกไหมว่าโลกกำลังแปลกไป เหมือนอยู่ในอีกมิติหนึ่ง ถึงเหล่าผู้ทำงานแห่งแสงเพื่อการยกระดับ สำหรับกลุ่มผู้ที่กำลังยกระดับ อาจรู้สึกราวกับว่า เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ในโลกพิศวง เนื่องจากพลังงานใหม่บนโลกให้ความรู้สึกที่เหนือจริงและไม่คุ้นเคย ขณะที่ดาวเคราะห์กำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลง และการเร่งความเร็วทางพลังงานอย่างรวดเร็ว ผู้ที่กำลังยกระดับอาจพบว่าตัวเองกำลังเผชิญกับเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดและไม่คาดฝันในชีวิตประจำวัน ความรู้สึกเหมือนอยู่ในโลกพิศวงนี้ สะท้อนถึงความสับสน และความไม่แน่นอนที่หลายคนอาจกำลังประสบ ขณะที่พวกเขาเดินทางผ่านระนาบพลังงานของโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนผ่านทางพลังงานสามารถนำมาซึ่งทั้งการเปลี่ยนแปลงเชิงบวก และสิ่งที่อาจรู้สึกเหมือนเป็นอุปสรรคที่ท้าทาย ความรู้สึกว่าสิ่งต่างๆ ดูแปลกประหลาดและผิดที่ผิดทางนั้น เกิดจากการทำความคุ้นเคยกับตัวเอง และเริ่มรู้สึกสบายใจในความไม่รู้ โอบรับและบูรณาการธรรมชาติของพลังงานที่คาดเดาไม่ได้ ของการเปลี่ยนแปลงดาวเคราะห์เหล่านี้อย่างเต็มที่ เวลาไม่ใช่เส้นตรง เราสัมผัสกับเวลาในรูปแบบอดีต ปัจจุบัน และอนาคต แต่ในมิติที่สูงกว่า เส้นเวลาทั้งหมดดำรงอยู่พร้อมกัน จิตวิญญาณไม่ได้เดินเป็นเส้นตรง แต่มันหมุนวนและถักทอ เวลาไม่ได้เคลื่อนที่ผ่านเรา แต่ตัวมันเองต่างหากที่เคลื่อนที่ผ่านตัวเรา เราสัมผัสมันเป็นเส้นตรงแต่มันไม่ใช่ เวลาเป็นเพียงกรอบความคิดที่สมองของคุณใช้ในการจัดระเบียบประสบการณ์ ในความเป็นจริง ทุกช่วงขณะดำรงอยู่พร้อมกันในคราวเดียว คุณคือผู้มีอยู่หลากมิติในแก่นแท้ของคุณ จิตวิญญาณของคุณไม่ได้จำกัดอยู่แค่ร่างกายเดียว ชีวิตเดียวหรือเรื่องราวเดียว คุณคือผู้มีอยู่หลากมิติที่กำลังใช้ชีวิตในความเป็นจริงมากมายในขณะนี้ เปรียบเสมือนแท็บที่เปิดอยู่ในเบราว์เซอร์ของคุณ เส้นเวลาเปลี่ยนแปลงตามพลังงาน ทางเลือก ความถี่ และการจดจ่อของคุณ จะเปลี่ยนคุณระหว่างเส้นเวลาต่างๆ อยู่ตลอดเวลา นั่นคือเหตุผลที่ทุกสิ่งสามารถเปลี่ยนแปลงได้ และเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาในชั่วข้ามคืน การเดินทางข้ามเส้นเวลาอย่างมีสติ เมื่อคุณปรับตัวให้สอดคล้องกับความเป็นจริงของจิตวิญญาณ คุณจะเปลี่ยนไปยังเส้นเวลาที่ตัวตนสูงสุดของคุณ ใช้ชีวิตอยู่โดยธรรมชาติ ตัวคุณที่จดจำได้ ตัวตนที่คุณคิดว่าเป็น คือหน้ากากที่หล่อหลอมจากครอบครัว วัฒนธรรม และความเจ็บปวดในอดีต แต่ตัวตนที่แท้จริงของคุณนั้นลึกซึ้ง ไร้ขอบเขต ไร้ขีดจำกัด และไม่อาจนิยามได้ ความตายอิ่งภายใน เราถูกสอนให้กลัวสิ่งนี้ แต่พลังงานไม่เคยตาย มันทำได้แค่เปลี่ยนรูป สิ่งที่เราเรียกว่าจุดจบ เป็นเพียงการกลับมาสู่สิ่งที่เราเคยเป็นมาโดยตลอด ร่างกายของคุณคือแผนที่ไปภพชาติก่อน ร่างกายของคุณคือแผนที่ไปภพชาติก่อน ความเจ็บปวด ความกลัว และถันจะมะเร็ง ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือความทรงจำที่เก็บลับไว้ในส้วงลึกๆภายใน ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นซ้ำๆในจุดเดิม อาจบ่งบอกถึงบาดแผลจากการแสดงออกในชีวิตอื่น มันอาจเป็นอาการบาดเจ็บที่จิตวิญญาณของคุณจดจำได้ ร่างกายของคุณเก็บความทรงจำไว้ในความรู้สึก จงไปที่ที่ร่างกายของคุณรู้สึกว่าต้องการความสนใจ การเยียวยา ความสงบ ความตื่นเต้น หรือความกลัวที่ต้องการความสนใจจากคุณเพื่อส่งข้อความมายังจิตสำนึก จิตวิญญาณที่กำลังยกระดับ ภายในตัวคุณมีส่วนที่สร้างสรรค์และเปี่ยมอารมณ์ที่อาจหยุดนิ่งมานานเกินไป ตัวตนของคุณปรารถนาที่จะหลุดพ้นจากกิจวัตรประจำวัน เพื่อสัมผัสกับชีวิตที่สดใสและเติมเต็มยิ่งขึ้น นี่คือเวลาที่ระลึกถึงครั้งสุดท้ายที่คุณรู้สึกตื่นเต้น และหาวิธีนำการแสดงออกนั้นกลับคืนสู่ชีวิตมากขึ้น การยกระดับทางอภิปรัชญากำลังเร่งการพัฒนาของมนุษย์ โดยการยอมรับความแปลกประหลาดและรู้สึกสบายใจในสิ่งที่ไม่รู้ เปลี่ยนประสบการณ์การใช้ชีวิตในโลกพิศวงนี้ ให้เป็นโอกาสสำหรับการสำรวจ การใคร่ครวญ และการเปลี่ยนแปลงตนเอง การเปลี่ยนแปลงทางพลังงานที่เกิดขึ้นบนโลกตอนนี้กำลังปูทางไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตโดยรวม ยุคการเปลี่ยนผ่านทางราศีกุมนี้กำลังนำทางผู้ที่กำลังยกระดับกลับไปสู่หลักพื้นฐานที่มีความหมาย เน้นย้ำถึงความสำคัญของคุณธรรมและค่านิยมที่แท้จริง ในการค้นพบตนเอง ไดนามิกของครอบครัว การเชื่อมโยงที่มีความหมาย และความสัมพันธ์ที่จริงใจและหล่อเลี้ยง ในช่วงประตูมิติที่ถูกยกระดับและส่องสว่างนี้ ผู้ที่กำลังยกระดับกำลังชำระความหนาแน่น และสลัดทิ้งพันธนาการจากแมทริกซ์เก่าที่ไม่เป็นประโยชน์อีกต่อไป การอัปเดตกำลังเกิดขึ้นในทุ่งพลังงานและการทำงานของ DNA ช่วงดาวเคราะห์นี้มอบโอกาสพิเศษในการเจาะลึกสำรวจมรดกทางอากาชิกที่มีอยู่ การเปิด Activate กายแสง และการชำระตาที่ 3 และจักระมงกุฎอย่างทั่วถึง การเปลี่ยนแปลงความถี่ของดาวเคราะห์ครั้งสำคัญในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา ชัดเจนมากในจิตสำนึกส่วนกลาง การพุ่งขึ้นของพลังงานอย่างเข้มข้นนี้นำมาซึ่งแรงสั่นสะเทือนที่เบาและสูงขึ้น นับเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญจากรูปแบบที่อิงบนความกลัว ที่ทำให้ผู้ที่ตื่นรู้รู้สึกแปลกแยกและโดดเดี่ยวมานาน ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงนี้ การเชื่อมต่อกับพลังงานของเผ่าพันธุ์ทางจิตวิญญาณ และการสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น จะถูกยกระดับและขยายใหญ่มากขึ้นในสัปดาห์ถัดไป ปัจจุบัน Starseed กำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งและซับซ้อน ได้เห็นการปิดฉากบทเก่าและการเกิดขึ้นของเส้นทางใหม่ แม้ว่าสัปดาห์ก่อนหน้าอาจรู้สึกไม่มั่นคง เหมือนอยู่ในสุญญากาศของการเปลี่ยนทาง แต่บัดนี้ผู้ที่กำลังยกระดับกำลังจะได้เห็นความเป็นจริงทางกายภาพ เกิดการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเจนทำให้มองเห็นเป้าหมาย ความฝัน ความปรารถนาและเจตนาที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ช่วงเวลานี้เรียกร้องมุมมองที่ชัดเจนในการเข้าใจว่าแท้จริงแล้วตนเองต้องการอะไร จินตนาการตนเองในรูปแบบของตัวตนสูงสุด และแสดงออกถึงแง่มุมที่สูงสุดของตนเอง การยกระดับนี้เป็นวิวัฒนาการอย่างมีสติที่เป็นเป้าหมายและจุดประสงค์อย่างต่อเนื่อง เดินทางของ Starseed เกี่ยวข้องกับกระบวนการเปลี่ยนผ่านอย่างต่อเนื่องจากการเข้าใจไปสู่การเป็นและบูรณาการอย่างแท้จริง เส้นทางวิวัฒนาการอย่างมีสติ และการบรรลุศักยภาพในตนเองนี้ เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่นของผู้ที่กำลังยกระดับในการแสวงหาวิวัฒนาการอย่างมีสติ พวกเขาบูรณาการพลังงานใหม่อยู่เสมอ ปลดปล่อยตัวเองจากข้อจำกัดของจิตสำนึกแมทริกซ์ส่วนกลาง และทำงานภายในอย่างมีสติเพื่อก้าวหน้าในพลังงานของโลกใหม่อยู่เสมอ ความรู้สึกเหมือนหลุดไปอยู่อีกมิติหนึ่งหรือในโลกพิศวงที่คุณกำลังเผชิญ คืออาการของการเปลี่ยนแปลงพลังงานครั้งใหญ่ของดาวโลก มันคือสัญญาณว่าคุณกำลังวิวัฒนาไปพร้อมกัน การเปลี่ยนแปลงนี้กำลังละลายโครงสร้างเก่า เช่นแนวคิดเรื่องเวลาที่เป็นเส้นตรง หรือตัวตนที่ถูกโปรแกรมมาไว้ และกำลังปลุกศักยภาพที่สูงขึ้นในตัวคุณ เช่นการรับรู้ความหลากมิติ การเปิด Activate กายแสง และการเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น มันไม่ใช่ความโกลาหล แต่มันคือวิวัฒนาการอย่างมีสติและมีทิศทางที่ชัดเจน จงไว้วางใจในสัญชาตญาณ ทำความเข้าใจสารจากร่างกาย และเชื่อมต่อกับกลุ่มวิญญาณของคุณ เพราะนี่คือยุคใหม่แห่งการตื่นรู้ ความรู้สึกแปลกแยกที่คุณเผชิญ ไม่ใช่สัญญาณของความผิดปกติ แต่เป็นหลักฐานว่าคุณกำลังตื่นรู้และวิวัฒนาไปพร้อมกับโลก จงโอบรับความไม่แน่นอนนี้ เพราะมันคือดินแดนที่ตัวตนสูงสุดของคุณถือกำเนิด ด้วยความรักและอุทิศตนในการบริการเพื่อการยกระดับ จาก Ascension LightWorkers
สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Element คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายใน ยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงาน สู่กระบวนการตื่นรู้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสิ่ง ที่เราอัปเดต เนื้อหาใหม่ๆ จากช่องเรานั้นพิเศษ สดใหม่จัดว่าเด็ดแด่ Lightworkers คุณเชื่อสิ่งใดศาสนาใดไม่สำคัญ หัวใจคือความรัก เชื่อมโยงเราไว้ด้วยกัน พัฒนาจิตใจตนให้สูงส่งและงดงาม ค้นพบสัจธรรม ภารกิจของการเกิดมา การตื่นรู้คือเข็มทิศนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Elements คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายใน ยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงาน สู่กระบวนการตื่นรู้ Fifth Elements สู่การตรัสรู้ Fifth Elements สู่การตื่นรู้